เพราะภาษาคือกุญแจสำคัญในการเชื่อมต่อโลก ร่วมถ่ายทอดความรู้เรื่องภาษา วัฒนธรรม และการสื่อสารในรูปแบบที่เข้าใจง่าย ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน ให้คุณได้ร่วมเรียนรู้ และพัฒนาการใช้ภาษาต่างประเทศ กับอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านภาษา คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ บพิตรพิมุขจักรวรรดิพร้อมส่งต่อองค์ความรู้ทางด้านภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และภาษาญี่ปุ่นแบบเข้าใจง่าย ในรายการ Chit Chat Corner คุยกันสนุกทุกเรื่องภาษาทาง FM 89.5 MHz Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต เพราะทักษะด้านภาษาคือสิ่งสำคัญต่อการสื่อสาร
สวัสดีครับ สวัสดีครับ 大家好 สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ Chit Chat Corner นะครับ คุยกันสนุกทุกเรื่องภาษานะครับ โดยอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์บพิตรพิมุขจักรวรรดิของเรานะครับ วันนี้ทางเรานะครับจะมาพบกับท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับ ทาง FM 89.5 MHz นะครับ Innovations for Life นะครับ วิทยุราชมงคลธัญบุรีนะครับ เป็นประจำทุกสัปดาห์ ในสัปดาห์นี้พบกับผมนะครับ อาจารย์ดรสมบัติแซ่เบ๊นะครับ เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ แล้วก็แขกรับเชิญนะครับ น้องๆที่น่ารักทั้งสองคนนะครับ ท่านแรกนะครับ
สวัสดีค่ะชื่อนิชาภาบันกำเนิดนะคะหรือเรียกว่าแพรวาก็ได้ค่ะ
และอีกท่านหนึ่งนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อวริษาเทนโซนะคะ หรือว่าเซฟค่ะ
ครับ น้องแพรวากับน้องเซฟนะครับ วันนี้จะเป็นแขกรับเชิญของเรานะครับ ก็วันนี้เราทั้ง3คนนะครับ จะมาชวนท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับ มาติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับโอ้โหตอนนี้ฮอตฮิตมากเลยนะครับผมเรื่องของศัพท์ฮิตติดปากวัยรุ่นจีนยุคใหม่เนาะ
ใช่ค่ะ
อย่างน้องๆเขาเนี่ยครับวัยรุ่นเลยนะครับ <coughs> อย่างตัวผมเนี่ยก็เกินวัยแล้วครับวัยกลางคนแล้วครับนะครับ จะไปสู่วัยชราแล้วครับอันนี้ก็ อย่างที่ทุกท่านทราบดีนะครับ ว่าภาษาจีนในปัจจุบันเนี่ยครับถือเป็นภาษาที่มาแรงมากๆนะครับแซงทางโค้งเลยนะครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับ หลายท่านเนี่ยติดตามข่าวสารบ้านเมืองต่างๆเนี่ยก็คงจะทราบว่าตอนเนี้ยนะประเทศจีนเป็นประเทศที่เป็นมหาอำนาจของโลกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ได้กลายมาเป็นผู้นำทางด้านเศรษฐกิจนะครับ วันนี้นะครับเราจึงมาชวนนะครับทุกท่านเนี่ยครับมารับฟังนะครับในเรื่องของศัพท์จีนนะครับที่เป็นคำฮิตติดปากคนจีนหลายๆท่านคงติดตามใช่ไหมครับว่ามีติดตามซีรีส์จีนเนาะอย่างสงครามเลยครับสงครามส่งด่วนใช่ไหมครับโอ้โหสงครามส่งด่วนนะครับด่วนจริงๆนะครับด่วนจริงๆหลายคนนี่ติดกันงอมแงมเลยนะครับ ก็จะมาฝากนะครับในเรื่องของคำศัพท์หรือศัพท์แสลงต่างๆนะครับรับรองว่าสามารถเนี่ยนำไปใช้พูดในชีวิตประจำวันหรือบางทีทุกท่านเจอกับคนจีนต่างๆนะครับตามถนนหนทางต่างๆหรือว่านักท่องเที่ยวจีนต่างๆท่านก็สามารถใช้คำเหล่านี้พูดคุยกับเขาได้เช่นเดียวกันเพราะเป็นภาษาเดียวกันหรือคอเดียวกันนั่นเองนะครับเรามาเริ่มต้นกันดีกว่านะครับ
ได้ค่ะ
ของแพรวากับเซฟนะครับ ปกติเนี่ยเราเจอในซีรีส์จีนเนี่ยเยอะแยะเลยคำศัพท์ศัพท์แสลงต่างๆเนาะอย่างคำว่าสบายสบายอย่างเงี้ยตามสบายสบายอย่างเงี้ยเราภาษาจีนเราใช้คำว่าอะไรดีครับผม
ใช่ ถ้าสมมติว่าคำว่าตามสบายนะคะในภาษาจีนเราจะพูดคำว่าสุยเปียนค่ะสุยเปียนนี่แล้วแต่คุณเลยตามสบายคุณเลยค่ะก็จะเป็น
โอ้โหนี่แบบสบายๆเลยนะสุยเปี่ยนเนาะสุยปกติก็แปลว่าแบบว่า
ใช่
ไหลลื่นคล่องแคล่วแบบว่าทั่วๆไปอยู่แล้วนะครับโอเคนะครับแล้วอย่างนี้ถ้าบอกว่า
ลื่น ใช่
ไปเจอคนจีนแต่ว่าทางอย่างเราอย่างเงี้ยเรายังไม่รู้ภาษาจีนอย่างเงี้ยบอกว่าฉันไม่รู้ยังไม่รู้คำศัพท์นี้เลยไม่รู้อะไรเลยอย่างเงี้ยคำว่าไม่รู้เราใช้คำว่าอะไรดีครับ
คำว่าหว่อปู้จือเต้าค่ะหว่อปู้จือเต้านะคะแปลว่าฉันไม่รู้ค่ะ
อ๋อไม่รู้แสดงว่าจือเต้านี่แปลว่า
รู้ค่ะ
รู้ใช่ไหมครับอ๋อแสดงว่ามันเป็นปฏิเสธของมันเนาะเพราะ
ใช่ค่ะ
ถ้าใครเรียนภาษาจีนมาคงจะทราบนะครับว่าคำว่าปู้เนี่ยแปลว่าไม่เนาะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยปู้จือเต้าก็แปลว่า
ไม่รู้
ไม่รู้นะครับไอ้ไม่รู้ ต่อมาเราเห็นในซีรีส์เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยคำนี้ครับเช่นทำอะไรผิดพลาดไปหรือว่าทำอะไรที่แบบว่าเกินหรือว่ารั่วภาษาวัยรุ่นมันจะรั่วใช่ไหมครับรั่วไปเนี่ยคุณบ้าไปแล้วหรือ คุณบ้าไปแล้วหรือคุณทำอะไรอย่างนี้เนี่ยนะฮะปกติทางซีรีส์จีนเขาใช้คำว่าอะไรบ้างนะครับ
ถ้าในซีรีส์จีนก็ส่วนมากก็จะใช้คำว่าหนีโหยปิ้งอะหนีโหยปิ้งอะคุณบ้าไปแล้วหรอแบบว่าแบบสติไม่ดีหรออะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
อ๋อแบบว่าทำอะไรแบบผิดพลาดแบบรั่วอะไรอารมณ์ประมาณรั่วไม่ปกติละอย่างเงี้ยโอเคนะครับโอ้สุดยอดเลยนะครับอีกคำหนึ่งที่อาจารย์เห็นบ่อยๆนะครับผมหรือว่าท่านผู้ชมผู้ฟังหลายท่านก็คงได้ติดตามเนาะซีรีส์เนาะหรือว่าเป็นซีรีส์เกี่ยวกับจักรวงศ์ต่างๆราชวงศ์ต่างๆสมัยก่อนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อย่างเงี้ยอย่างบอกว่าโอ้โหนี่คือลิขิตฟ้าลิขิตสวรรค์ที่ส่งลงมาอะไรอย่าง
พี่พันภา ใช่ค่ะ ใช่
ค่ะ
เงี้ยนะครับคำนี้รู้สึกภาษาจีนใช้บ่อยด้วยนะครับเราใช้คำว่าอะไรนะครับ
ภาษาจีนนะคะใช้คำว่าเจ้อจิ้วชื่อเทียนอี้ค่ะเจ้อจิ้วชื่อเทียนอี้ค่ะ
โอ้โหถูกต้องเลยโอ้โหอันนี้อาจารย์ได้ฟังคุ้นหูมากเลย这个就是天意啊เนี่ยครับ天意ก็คือเหมือนกับว่าอะไรนะ
ลิ
ฟ้า
ฟ้า
ฝาทานมา
ประทานลงมาใช่ไหมครับเพราะเทียนแปลว่าฟ้าถูกต้องไหมครับตรงนี้นะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยโอ้โหบอกว่าเนี่ยอย่างที่เราคุยกันมาเนี่ยเป็นอย่างนี้ไหมเป็นแบบนี้ไหมอย่างภาษาจีนเราใช้คำว่าอะไรนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ถ้าคำว่าเป็นอย่างนี้ไหมเราจะใช้คำว่าชื่อเจ้อย่างมาชื่อเจ้อย่างมาค่ะแปลว่าเป็นอย่างนี้ไหมค่ะ
โอเคเลยแล้วบอกว่าถ้าอย่างนี้มันดีมากล่ะ
ใช่
เออถ้าอย่างนี้ดีมากดีมากเลย เออดีมากเราใช้คำว่าอะไรนะครับดีมากตรงนี้
这样很好
จะย่างเหินห่าวหรืออีกอย่างอาจารย์เคยฟังในซีรีส์มาห่าวเตอเหินเหมือนกันไหมครับ
好的เหมือนกัน
เหมือนกัน
เหมือนกัน
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
ใช้ได้เหมือนกันในบริบทเหมือนกันเนาะว่าแปลว่าดีมาก
ใช่
very good อะไรประมาณนี้เนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ
โอเคเยี่ยมเลยครับผม เห็นในซีรีส์นะครับแบบอะไรนะ โจรกรรมหรือติดตามอย่างตำรวจติดตามอะไรเงี้ยหรือว่าขอความช่วยเหลืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับ help me ช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยนะครับภาษาจีนก็มีเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็จะเป็นคำที่ถ้าไปจีนก็อาจจะได้ใช้บ่อยเพราะว่าเราก็จะต้องมีการช่วยเหลือกันใช่ไหมคะก็จะพูดคำว่าปังปังหวอปังปังหวอคือช่วยฉันหน่อยช่วยเหลือฉันหน่อยค่ะ
อ๋อนี่อย่างน้องแพรวาเขาเคยไปจีนมาก่อนนะล่าสุดเลยนะครับที่จีนนี่ใช้กับชีวิตจริงเลยไหมครับผมในชีวิตประจำวัน
ใช้กับชีวิตจริงทุกอย่างค่ะไปมาเหมือนกันสองคนก็ทั้งฉงชิงแล้วก็จ้านเจียงส่วนมากเวลาเราไม่รู้อะไรเราก็แบบว่าปังปังหวอช่วยฉันหน่อยได้ไหมอ่ะอีปังปังหวออะไรอย่างเงี้ยใช่
ครับ อ๋อทั้งสองท่านนี่ต้องเรียนท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับน้องทั้งสองคนเนี่ยครับเขาไปแลกเปลี่ยนที่จีนมาแล้วนะครับทั้ง2ปีเลยเนาะนะครับอย่างที่น้องเขาบอกทั้งฉงชิ่งกับที่ กวางตุ้งนะครับทั้งสองที่เลยที่จั่นเจียงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็โอ้เอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆนะครับจริงๆศัพท์พวกนี้จากซีรีส์อะไรต่างๆเนี่ยเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ดีเลยทีเดียวนะครับทีนี้เราบอกว่ามีอะไรก็พูดตรงๆมาเนาะไม่มีการปิดบังอะไรต่างๆเนี่ยที่จีนเขาก็มีใช้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะภาษาจีนนะคะก็จะใช้คำว่าโหยวฮว่าจือชัวโหยวฮว่าจือชัวนะคะแปลว่ามีอะไรก็พูดมาตรงๆเลยค่ะ
ก็คือไม่ให้ปิดบังแล้วมีอะไรอย่างในซีรีส์ใช่ไหมครับว่าเราเจอกันบ่อยว่ามีอะไรพูดมาตรงๆเลยอย่ามาปิดบังอย่ามาเก็บงำงึมงำอะไรต่างๆเนาะ คำนี้ก็บอกว่าดีเหลือเกินดีสุดๆโอ้โห very good โอ้โหสุดยอดเลยดีมากมายอย่างเงี้ยจีนก็มีใช้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคนจีนส่วนมากก็จะพูดคำว่าไท่หาวเลอหาวจีเลอไท่หาวเลอหาวจีเลอค่ะก็แปลว่าดีเหลือเกินดีสุดๆไปเลยค่ะ
โอ้โหนี่สุดยอดเลยนะครับและตอนสมมติว่าทำงานอย่างเงี้ยอย่างอาจารย์บอกว่าตอนนี้ผมทำงานอยู่อะฉันยุ่งมากเลยนะผมยุ่งมากเลยเนี่ยตอนนี้เราใช้ศัพท์จีนว่าอะไรดีครับ
ใช้คำว่า我现在很忙ค่ะ我现在很忙นะคะแปลว่าตอนนี้ฉันยุ่งมากค่ะ
อ๋อ อ๋อนี่ถือว่าโอ้โห ไม่ยากเหมือนกันนะครับจริงๆก็ไม่ยากเท่าไหร่เนาะท่านผู้ชมผู้ฟังสามารถแบบว่าออกเสียงตามได้นะครับระหว่างที่ฟังรายการอยู่นะครับผมตรงนี้นะครับคราวนี้ เวลาเราเจอในซีรีส์เนี่ยหลายๆตอนหลายๆฉากหลายๆเรื่องเนี่ยอาจจะมีแบบว่าพูดแบบว่าแสลงมานิดนึงแบบว่าอะไรครับอย่าแต่งเรื่องน่ะอย่ามาทำเรื่องนู้นเรื่องนี้น่ะจริงๆคำนี้ก็ในภาษาจีนก็มีอยู่ใช่ไหมฮะ อย่างอย่าแต่งเรื่องอย่ามาพูดถึงเรื่องนี้ใช้อะไรดีฮะ
ใช้คำว่า不要捏造事实ค่ะ
อ๋อปู่เย่าเนียเจ้า
事实
ซื่อสือใช่ไหมครับโอเคเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วบางคำเนี่ยผมเห็นบางประโยคนี่กินใจเหลือเกินเช่นบางประโยคบอกว่ายิ่งห่างไกลยิ่งทำให้รักกันโอ้โหอันนี้ ผมว่าท่านผู้ชมผู้ฟังหลายท่านเนี่ยคงเคยได้ยินประโยคนี้เนาะนะแต่อาจจะจำไม่ได้แหละแต่วันนี้น้องๆเขาก็จะมาเสริมตรงนี้ให้ฟังนะครับว่ายิ่งห่างไกลยิ่งทำให้ทำไมครับเกิดอินเนาะ
รักกัน
รักกันมากยิ่งเรารักกันเรารักกันอย่างเงี้ยนะครับ ภาษาจีนเขาใช้คำว่าอะไรนะครับ
จะใช้คำว่าเสี่ยวเปียเชิ่งซินฮุนค่ะเสี่ยวเปียเชิ่งซินฮุนค่ะแปลว่า
อ๋อ
ยิ่งห่างกันนะคะก็ทำให้ยิ่งรักกันค่ะ
โอ้นะครับยิ่งห่างไกลว่าแต่สุดท้ายมันอาจจะแบบแพ้ใกล้ชิดหรือเปล่า ความรักบางทีแพ้ใกล้ชิดห่างไกลนี่แพ้ใกล้ชิดหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเนาะ
อืม ไม่มั่นใจ ใช่ไม่แน่ใจ
<laughs> ต้องไปประสบเจอเองใช่ไหมครับ ทีนี้บางคำเนี่ยเหมือนคล้ายๆสำนวนภาษาไทยเลยบอกได้เห็นเป็นบุญตาแบบสิ่งที่เราไม่เคยได้เห็นได้รู้จักหรือได้ยินได้สัมผัสอย่างเงี้ยครับได้เห็นสิ่งนั้นโอ้โหมันว้าวขึ้นมาเลยบอกโอ้โหได้เห็นเป็นบุญตาเลยอย่างเงี้ยภาษาจีนก็ใช้คำว่าอะไรนะครับ
ภาษาจีนนะคะใช้คำว่าข้านเก้อโก้ค่ะข้านเก้อโก้นะคะแปลว่าได้เห็นเป็นบุญตาค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับทีนี้อาจารย์ขอมาพูดถึงในเรื่องนี้บ้างดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ฮอตฮิตมากเลยในปี 2025 ณ ปัจจุบันเนี่ยครับว่ามีศัพท์วัยรุ่นจีนที่แบบว่าโอ้โหคนจีนวัยรุ่นยุคใหม่เนี่ยนิยมใช้กันมากบางทีโอ้โหถึงกระทั่งที่บอกว่าเป็นศัพท์วัยรุ่นฉบับตัวแม่เลยครับตัวมัมเลยนะครับ
อ๋อ
ตรงนี้เนื่องจากว่ามีศัพท์ที่มันแสลงออกมาเนี่ยนะครับเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นนะครับเพราะว่าโคตรจะเลิศอ่ะอย่างเงี้ยโอ้โหเลิศเหลือเกินโคตรจะเลิศเนี่ยเราใช้คำว่าอะไรนะครับภาษาจีนที่เราฟังอยู่บ่อยๆเนี่ย
ใช่ค่ะ อ๋อ ใช่ โคตรจะเลิศนะคะก็ส่วนมากคนจีนก็จะนิยามก็จะใช้คำว่าไถเหมียวซาเลอค่ะไถเหมียวซาเลอนะคะก็แปลว่าโคตรจะเลิศเลย
อ๋อ อ๋อแบบว่าโคตรจะเลิศเลย very good เลยอะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะอ๋อโอเคเลยแล้วอย่างเงี้ยครับบางทีบอกว่าโอ้
ใช่ค่ะ
บางทีเราพูดกับเพื่อนเนาะ ในสิ่งที่เราแบบว่า ไม่เห็นด้วยหรืออะไรด้วยแต่ว่าแบบว่าเชิงประชดประชันอย่างเงี้ยเชิงประชดประชันจะบอกว่าเฮ้ยถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเข้าวัดไปบวชเลยป่ะ ไปบวชไปซะนะครับถ้าพูดถึงเรื่องแบบเนี้ยช่วงนี้พูดถึงวัดวงวาไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับยิ่งเป็นประเด็นสำคัญสังคมอยู่เนาะ นะครับเข้าวัดไปเลยไปบวชเลยอย่างเงี้ยรู้สึกสำนวนนี้ที่จีนก็ยังมีอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เราใช้คำสำนวนอะไรนะครับ
ที่จีนนะคะใช้คำว่าโฝซี่ยานีค่ะโฝซี่ยานีค่ะ
อ๋อ อ๋อฝอซี่ยาหนีเนาะ
ใช่ค่ะ
ฝอซี่ยาหนีคำว่าฝอก็แปลว่าพระอยู่แล้วเนาะเกี่ยวกับพ่ระเกี่ยวกับเจ้าอยู่แล้วทีนี้อาจารย์เคยได้ยินมาว่า
ใช
คำจีนเนี่ยบางทีเอามาดัดแปลงเนาะเป็นตัวเลขก็ได้นะครับเป็นตัวเลขแล้วก็แบบเหมือนกับเป็นคำเลียนเสียงอย่างยกตัวอย่างเช่น
ใช่
คำว่า เสียงร้องไห้อย่างเงี้ยเสียงร้องไห้ฮือฮืออย่างเงี้ยเรามาแทนตัวเลขอะไรนะครับ
ปกติถ้าเป็นคนไทยเราจะส่ง555นะคะก็จะเป็นแบบหัวเราะตลกใช่ไหมคะแต่ถ้าในภาษาจีน
อ๋อ อ่าครับ
555นะคะก็จะเป็นอูแปลว่าเสียงร้องไห้ค่ะ
อ๋อใช้คำว่าอะไรครับขออีกรอบนึงครับ
อูอูค่ะ
อ๋ออูอูอูนะครับอ๋ออูอูเออนี่แปลกดีนะครับเพราะบ้านเราใช่อย่างที่น้องแพรวาบอกเลยนะครับ555เนี่ยหัวเราะฮ่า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 อย่างเงี้ย
ใช่ค่ะอู ใช
เนาะก็แปล่ว่าเสียงหัวเราะแต่ว่าภาษาจีนเนี่ยอูอูอูก็เหมือนกับว่าเสียงเหมือนกับเสียง
นี่ก็จะเป็นอู ร้อง
เสียง
ร้องไห้เสียง
ร้องไห้
ร้องไห้
แบบว่ากระซิกกระซากอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ
ว่าฮือร้องไห้โอ้โหนี้น่าสนใจจริงๆนะครับ อย่างลาก่อนเหมือนกันอันนี้อาจารย์ก็เคยได้ยินเนาะ bye bye อย่างเงี้ยภาษาอังกฤษอะ bye bye ลาก่อนอย่างเงี้ยรู้สึกมีการทับศัพท์เสียงมาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
มีค่ะ
ครับ
มันจะทับศัพท์เสียงนะคะกับคำว่า ป้ายไปเลยนะคะก็จะตรงกับเลข886ค่ะก็คือปาปาลิ่วนะคะ
อ๋อ อ๋อปาปาลิ่วอ๋อก็คือป้ายปลายเลออ๋อปาปาลิ่วป้ายปลายเลออ่ะท่านผู้ชมผู้ฟัง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่
ฟังดีๆนะครับป้ายปลายเลอปาปาลิ่วอะไรเงี้ยโอเคเลยเออน่าสนใจมากเลยครับ เอออย่างอีกคำหนึ่งเนี่ยโอ้โหบางทีเจอในหนังนี่เจอบ่อยเนาะโกรธมากโกรธสุดๆอย่างเงี้ยโกรธแบบโหย ทรงพิโรธนะครับเล่นบทพิโรธวาทางเลยตอนเนี้ย
ใช่
นะครับรู้สึกเขาใช้ตัวเลขอะไรนะครับ
ก็สมมติถ้าเราโกรธเพื่อนนะคะแล้วเราไม่ได้อยากจะพิมพ์เป็นภาษาจีนก็ส่งไปได้ว่าเป็น7456ค่ะหรือในภาษาจีนก็คือชี่สือวอลาชี่สือวอลาคือแบบรู้สึกโกรธมากๆแล้วนะโกรธเธอไม่ไหวแล้วค่ะ
เออ ครับ อ๋อ โมโห อ๋อคำว่า7456ก็คือ
ชี่สือ
ชีซื่อ อู่ลิ่วเนาะถ้าแบบว่าอ่านตามตัวเลขก็ชีซื่ออู่ลิ่ว
ใช่ค่ะเท่านั้น ชี่ซื่ออู่ลิ่ว
ก็มันจะไปตรงเสียงกับว่า
ชี่สือวอลา
ชี่สือหวอลออ๋อชี่สือหวอลาโอ้โหทำให้ฉันโกรธเหลือเกินอะไรเงี้ย่โอเคเลยนะครับโอ้โหคำนี้
ชี่สือวอลา ใช
ไม่พูดไม่ได้เลยโอ้คำนี้ผมว่าทุกท่านน่าไปใช้ได้เนาะนะครับสัญลักษณ์นี้นั่นเองเนาะนะครับ
ค่ะ
I love you นะครับฉันรักเธอนะครับคำนี้เราเจอบ่อยมากเลยอย่างตัวเลขที่ว่าฉันรักเธอเนี่ยรู้สึกที่จีนเนี่ยก็ใช้ใช่ไหมฮะเป็นรหัส
ใช่
ใช่
ส่ง
ค่ะ
ค่ะ
ซิกกันนะครับใช้ตัวเลขอะไรนะครับ
ใช่ ใช้ตัวเลข520ค่ะก็คือจะพ้องเสียงคำว่าหวออ้ายนีนะคะ
อ๋อ อ๋อบอกไอ้นี่ 5205ก็คืออะไรฮะอู่ใช่ไหมอู่
หวออ้ายนี อู่
เออห
二零
เออหลิง
ลิง
อ๋ออู่ 二零เนาะอู่二零ก็คือวอไอ้นี่ฉันรักเธอเนี่ยโอ้สุดยอดจริงๆนะครับ
เออหลิง ไอนี่
นอกจากแปลงเป็นตัวเลขแล้วเนี่ยอาจารย์ทราบมาว่าก็ยังแปลงเอาภาษาอังกฤษเนี่ยมาแปลงกลับอีกเป็นตัวอักษรจีนได้อีกใช่ไหมครับที่มีเสียงใกล้เคียงกันเช่นคำว่าอะไร
ใช่ค่ะ
everybody อย่างเงี้ยeverybody แบบทุกๆคนอย่างเงี้ยนะครับภาษาจีนนี่ใช้เสียงอะไรนะฮะ
Everybody นะคะจะใช้คำว่าไอ้ลุยปาร์ตี้ค่ะไอ้ลุยปาร์ตี้
อ๋อเสียงใกล้เคียงกันเลยไอรุ่ยปาร์ตี้อ๋อ
Every party ใช่
นะ everybody นะครับอ๋อทุกๆคนนะครับอย่าง
everybody ทุกๆคนค่ะ
me too ฉันด้วยอ่ะฉันก็เหมือนกันเนาะ me too นี้น่าจะเสียงมีอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใกล้เคียงที่สุดก็คือคำว่าหมี่ทู่ค่ะ
อ๋อ me too อ๋อ
หมี่ทู่
me too ก็คือ me too
มี
ใช่ค่ะ
me too me too เออ
ใช่ค่ะตู้ ใช
เออ่น่าสนใจนะครับน่าสนใจ โอ้อีกคำหนึ่งนี่แบบโหเจอบ่อยเลยในซีรีส์นะครับในฉากที่แบบว่ารุนแรงนิดนึงเนาะนะครับแกไปตายซะนะครับไปตายซะอย่างเงี้ยเออตายซะรู้สึกจะมีอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ มีอยู่ <laughs> แต่คนจีนก็จะพูดคำว่าโกใต้โกใต้
โกใต้
ได้
ใช่
โกใต้ซึ่งตรงภาษาอังกฤษว่า โกได
โกได
ก็ได้
อ๋อโกไดนั่นเองนะครับโกใต้โกไดโอเค
ใช่ อืม ภาษาไทยก็
ก็ไปตายซะอ๋อคำว่า
ไปตายซะ
อ๋อโอเคนะครับก็คือได้นั่นเองเนาะนะครับทีนี้โอ้โหนี่เราได้แบบว่าโอ้โหศัพท์แสลงหลากหลายรูปแบบเลยใช่ไหมครับทีนี้นะครับช่วงท้ายนี้นะครับด้วยเวลามีจำกัดเนาะนะครับเรามาปิดท้ายด้วยแคปชั่นจีนสั้นๆกันหน่อยแล้วกันนะครับที่เป็นแคปชั่นจีนๆนะฮิวใจสุดๆนะครับสำหรับ
ใช่
ช่วงเวลานี้นะครับบางวันท้องฟ้าสดใสดวงอาทิตย์เปล่งประกายส่องแสงแต่บางวันเนี่ยเมฆหมอกปกคลุมมืดครึ้มไปหมดแต่ก็ไม่เป็นไรนะขอเพียงแค่ค่อยๆเติบโตในแบบฉบับของตัวเองแม้จะช้าไปบ้างแต่ทุกย่างก้าวก็มีความหมายเสมอโอ้ประโยคนี้ก็กินใจมากเลยนะครับจริงๆภาษาจีนมีประโยคพวกนี้มากมายเลยนะครับอันนี้ต้องขอถามนิดนึงเนาะอย่างอาจารย์ไปเจอมาเนี่ยครับภาษาจีนเนี่ยที่บอกว่าอะไรนะ用心感受每一个平凡的瞬间อีกรอบนะครับ用心感受นะครับ每一个平凡的瞬间นะประโยคนี้มีความหมายว่าอะไรครับผม
ประโยคนี้นะคะมีความหมายว่าใส่ใจกับความรู้สึกทุกวินาทีเพราะมันอาจพิเศษกว่าที่คิดค่ะ
โอ้ฟังแล้วแบบรู้สึกแบบ
กินใจ
ฮิวเลยนะครับฮิวใจ่เลยหรืออีกบางประโยคนี้ครับที่บอกว่าอะไรฮะ希望每天醒来都是快乐的希望每天醒来都是快乐的
ใช ก็แปลว่านะคะหวังว่าตื่นมาทุกเช้าจะพบเจอแต่ความสุขค่ะ
อ๋อเจอสิ่งดีๆใช่ไหมครับตื่นเช้ามาไม่ใช่แบบว่าตื่นเช้ามาโอ้โหผมฟูมาเลยครับตาเหมือนหมีแพนด้าอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่ไหวนะครับเหนื่อยเลยนะค่รับ
ใช่ในทุกเช้าค่ะ ใช
แล้วบางประโยคเช่นการเดินทางนี่ก็เจอบ่อยนะครับเช่นลู่ไห很长别急路还很长别急别急อย่างเงี้ยจะมีความหมายว่าไงครับ
ก็ส่วนคำนี้นะคะเราก็จะแปลได้ว่าหนทางอีกยาวไกลไม่ต้องรีบร้อนนะคะเพราะคนจีนจะเชื่อกันว่าเราต้องค่อยๆทำไปแล้วก็จะประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ
อ๋อ อ๋อค่อยๆเป็นค่อยๆไปเหมือนสำนวนภาษาไทยใช่ไหมครับช้าช้าได้พลาเล่มงามแต่ช้ามากบางทีพลาก็ขึ้นสนิม
ค่อยๆไปใช่ ใช่
<laughs> เพราะฉะนั้น สายกลางดีที่สุดใช่ไหมครับบอกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเดินเนาะอันนี้สุดยอดเลยนะครับคราวนี้บางประโยคนะครับที่อาจารย์ไปเห็นมาเนี่ย
ใช่ค่ะ
นะครับในซีรีส์ก็ดีหรือในนวนิยายก็ดีอะไรต่างๆนะครับ你已经很好了不用太苛刻นะ你已经很好了不用太苛刻什么意思แปลว่าอะไรครับมีความหมายว่าไงครับ
แปลว่านะคะอันที่จริงเธอก็ดีมากอยู่แล้วไม่ต้องเข้มงวดกับตัวเองขนาดนั้นก็ได้ค่ะ
อ๋อเป็นการแบบว่าเหมือนกับบอกตัวเองเนาะให้กำลังใจตัว่เองด้วยใช่ไหมครับว่า
ใช
สิ่งที่ทำอยู่อ่ะมันเป็นสิ่งที่ทำไมครับดีอยู่แล้ว
แล้ว
นะครับไม่ต้องไปแบบว่าขนขวายไขว่คว้าอะไรมากเกินตัวไม่ต้องทะเยอทะยานใช้คำนี้ดีกว่าเนาะว่าไม่ต้องทะเยอทะยานอะไรมากนักเนาะเอาตามในสิ่งที่เราทำไมเป็นอยู่พอใจในสิ่งที่เราเป็นพอใจในสิ่งที่เราทำถือว่าโอเคแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่
นะตอนนี้พอใจในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่หรือยังครับพอใจใช่ไหมครับของเซฟพอใจนะครับ
พอใจละพอใจแล้วค่ะตอนนี้
พอใจแล้วค่ะ
ของเซฟไม่พอใจนะครับหวังว่าทุกท่านก็คงพอใจในสิ่งที่ตัวเองกำลังเป็นอยู่นะครับตรงนี้นะครับ คราวนี้นะครับอีกประโยค2ประโยคเนาะที่เห็นอยู่ประจำเลยอย่างนี้ครับประโยคบอกว่า每一朵花都会是含苞待放的每一朵花都会是含苞待放的อันนี้แปลว่าอะไรดีครับ
คำนี้นะคะก็จะแปลว่าดอกไม้ทุกดอกนะคะล้วนเคยเป็นกลีบตูมมาก่อนที่จะบานนะคะ
อ๋อก็บ่งบอกว่า ดอกไม้ทุกดอกก็ล้วนเป็นไปตามธรรมชาติเนาะเป็นไปตาม่สัจธรรมเนาะทุกดอกเนี่ยก่อนที่จะบานมันก็ต้องทำไมครับโตมาก่อน
ใช ตูมาก่อน
นะครับ
ใช่ค่ะ
เหมือนเพลงอะไรนะ ที่เขาร้องกันเนาะฮิปฮอปอะไรต่างๆนะเพลงแรปหรืออะไรนี่แหละว่าก่อนที่จะอะไรก่อนที่จะโตต้องกลิ้งมาก่อนใช่ไหมต้องคลานมาก่อนใช่ไหม <laughs> อะไรสักอย่างเนี่ย ในเนื้อเพลงอันนี้ก็
นะ
น่าจะแบบใช้กับประโยคนี้ได้เหมือนกันนะบอกว่าก่อนที่จะบานก็โตมาก่อนแต่ถ้าบานไปแล้วก็ถือว่าร่วงโรยไปแล้วเนาะก็ตาม่
อืมใช
วันเวลาใช่ไหมครับว่าในโลกนี้ก็มีอยู่2อย่างด้วยกันเนาะเวลาและวารีก็ไม่เคยคอยใครก็เช่นเดียวกับดอกไม้นะครับที่เมื่อตูมแล้วก็บานย่อมมีวันทำไมครับร่วงโรยไปอันนี้ก็
ร่วงโรยใช่
เหมือนสัจธรรมมากเลยประโยคนี้นะครับอันนี้หิวใจได้ดีมากเลยนะครับ
ค่ะ
อีกประโยคนึงครับที่น่าสนใจครับเปียผ้า ม่านม่านหลาย一切都会好起来的别怕慢慢来一切都会好起来的นะประโยคนี้เนี่ยใช้ในความหมายเชิงแง่อะไรนั่นนะครับ
ความหมายของมันนะคะก็คืออย่าไปกลัวค่อยเป็นค่อยไปเดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นเองค่ะ
อ๋อก็คือทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างก็คือค่อยๆเป็นค่อยไปค่อยๆดำเนินไปเนาะ
แล้วไป ใช
นะครับแบบว่าอย่าไปรีบร้อนเนาะปู่เย่าจีใช่ไหมครับปู่เย่าจีอย่าไปรีบร้อนนะครับนะวันนี้นะครับในวันนี้ก็เลยบอกว่าเราทั้ง3คนนะครับก็เลยนำคำศัพท์นะครับศัพท์วัยรุ่นซีรีส์หรือว่าเป็นศัพท์แสลงนะครับที่เราเจอกันในหนังอะไรต่างๆนะครับในภาพยนตร์ต่างๆหรือว่าแม้แต่ในวรรณกรรมในนิยายในเรื่องสั้นต่างๆนะครับมาแบ่งปันนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านนะครับนอกจากนี้ยังใช้ศัพท์นะครับศัพท์ที่เป็นศัพท์แสลงหรือว่าศัพท์ที่แบบว่ามีการแปลงร่างเนาะกลายร่างมาไม่ว่าจะเป็นแปลงมาจากตัวเลขหรือแปลงมาจากภาษาอังกฤษเป็นตัวอักษรจีนต่างๆเนาะวันนี้นอกจากช่วงสุดท้ายเนี่ยโดยเฉพาะช่วงสุดท้ายเมื่อสักครู่นี้ครับก็เป็นแคปชั่นดีๆนะครับฮิวใจในยามที่แบบว่าทุกท่านผมเชื่อว่าณตอนนี้ครับในสภาพสังคมเศรษฐกิจนะครับหรือว่าบ้านเมืองในปัจจุบันเนี่ยก็คงมีหลายเรื่องนะครับ
่ ใช่ ใช่ค่ะ อังกฤษใช่
ในชีวิตประจำวันที่ทำให้ทุกท่านเนี่ยเกิดความเครียดเนาะเกิดความเหนื่อยเมื่อยล้าหรือท้อแท้สิ้นหวังนะครับวันนี้ก็เชื่อว่าที่เอาวลีจีนเนี่ยครับต่างๆนะครับคำต่างๆของจีนเนี่ยนะครับโดนๆที่มันโดนๆวัยรุ่นในปัจจุบันเนี่ยครับฮิวใจสุดๆเป็นแคปชั่นหวานๆนะครับที่ให้พลังใจบวกๆเหมือนเราเนี่ยครับโดนคำเหล่านี้โอบกอดด้วยคำพูดเนาะนะมาฝากกับทุกท่านนะครับซึ่งก็อย่างที่นำเรียนไปแล้วว่าทุกท่านก็ตอนนี้เนี่ยก็คงจะมีความรู้สึกแบบเหนื่อยล้าท้อแท้สิ้นหวังนะครับแล้วก็ฟังแล้วเนี่ยก็อยากให้ว่าใน
ค่ะ
EP นี้ครับฟังแล้วเนี่ยให้ทุกท่านเนี่ยรู้สึกว่า มีความแบบสดชื่นชุ่มชื่นหัวใจมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้มองโลกในแง่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับเลือกวลีที่ตรงใจเก็บไว้เป็นกำลังใจในวันที่อ่อนแรงนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยประโยคสุดท้ายนี้ครับ 就算今天不开心，也请好好生活。
ถึงแม้วันนี้นะคะจะไม่สดใส
แต่ก็ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
ครับอย่างดีที่สุดเนาะอย่างมีความสุขนะครับหวังว่าทุกท่านนะก็คงได้รับประโยชน์นะครับจากคำศัพท์ในวันนี้ไม่มากก็น้อยพอสมควรนะครับตามอัตภาพนะครับในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องทั้งสองคนนะครับไม่ทราบว่ามีอะไรอยากทิ้งท้ายอยากฝากคุณผู้ชมผู้ฟังไหมครับเกี่ยวกับคำโดนๆคำอะไรเงี้ยคำที่แบบว่าคอยให้เป็นกำลังใจหรือว่าอยากให้กำลังใจกับท่านผู้ชมผู้ฟังด้วยนะครับในวันนี้
ใช่ ก็คิดว่าทุกคนก็จะมีเรื่องร้ายๆเข้ามาในทุกวันเหมือนกันนะคะแต่ว่าวันที่ร้ายก็ยังมีวันที่ดีรออยู่ค่ะ
โอ้โหในวันที่ร้ายก็ยังมีวันที่ดีครับในร้ายมีดีในดีก็มีร้ายเหมือนกันใช่ไหมครับอันนี้ก็ต้องไปปรับประยุกต์ใช้
เนี่ย ใช่ค่ะ
apply เอาเองนะครับในชีวิตประจำวันน้องเซฟมีอะไรอยากฝากท่านผู้ชมผู้ฟังไหมครับวันนี้
ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันนะคะ
มีความสุขในทุกวันนะครับเช่นเดียวกันนะผมก็ทั้ง3คนนะว่าขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขก็หวังว่าเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับในการดำเนินชีวิตต่อไปตรงสู้ต่อไปอย่าท้อถอยนะครับพวกเราเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับในเรื่องราวที่เรานำเสนอนะครับก็หวังว่าเนื้อหานะก็คงจะเป็นประโยชน์นะครับต่อท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับเพราะว่าภาษาคือกุญแจสำคัญในการเชื่อมต่อโลกร่วมถ่ายทอดความรู้เรื่องภาษาวัฒนธรรมและการสื่อสารในรูปแบบที่เข้าใจง่าย ใช้ได้ในชีวิตประจำวันให้คุณได้ร่วมเรียนรู้และพัฒนาการใช้ภาษาต่างประเทศไปพร้อมกันนะครับเราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมผู้ฟังใหม่นะครับในสัปดาห์หน้าทาง FM 89.5 MHz Innovations for Life นะครับวิทยุราชมงคลธัญบุรีสำหรับท่านใดนะครับที่อยากติดตามเนื้อหาหรือรายการย้อนหลังนะครับสามารถติดตามรับชมรับฟังได้ทางแฟนเพจ Facebook FM 89.5 สถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรีหรือทางช่อง YouTube Channel นะครับ RMUTT Radio หรือคลิปสั้นๆนะครับฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับทางช่อง TikTok นะครับ RMUTT Radio นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและรับฟังนะครับผมอาจารย์สมบัติแซ่เบ๊นะครับและน้องทั้งสองคนนะครับพร้อมด้วยทีมงานที่น่ารักทุกท่านนะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่าเจเจียนลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ
再见ค่ะ
สวัสดีครับ
สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ร่วมกับรายการ Chit Chat Corner สนับสนุนองค์ความรู้ด้านภาษาที่จะทำให้คุณเข้าใจภาษาและวัฒนธรรมมากขึ้น สามารถสื่อสารเพื่อพัฒนาตนเอง และการทำงานในอนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพ เรียนรู้ภาษาเพิ่มเติมกับเราได้ที่ คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ บพิตรพิมุขจักรวรรดิ ติดตามรายการย้อนหลังผ่านทางแฟนเพจ Facebook FM 89.5 สถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรี และแฟนเพจ คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ บพิตรพิมุขจักรวรรดิ